สวัสดีครับพี่น้องเอามานี่ ข้าวควายคือเก่าได้อพี่น้องเอาเสร็จต้มปลาช่อน ปลาคอใหญ่มาเลย ตัวหนึ่งพี่น้องเบิ้งคั่วแล้วเรียบร้อย ครับต้มสมปลาคอใหญ่พี่น้องมาเลย เฮ็ดกับข้าวมาแล้วนี่แหละพี่น้อง เอา อันนี้เขาก็ใส่ลงไปแล้วนี่ มีอัน ต้มหม้อพดรัวๆเนี่ยใส่พริกลงไปแล้วใส่กระเทียมครับใส่เกลือ ใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็ข่าครับลงไปนี่เบิดแล้วมันเขาใส่สมลงไปแล้วครับมะขามเปียกครับ เนาะเอา คนรัวๆได้ทีแล้วเขาก็เอาปลาลงมาเลยพี่น้องมาเลย ปลาช่อนปลาคอตัวนี้ตัวเดียวตัวใหญ่นะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หัวมันก่อน นั่นเลยก่อน เอากันเลยเอา ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง เอา อย่าฝ่าไปค้นมันนะพี่น้องเด้อ ให้มันเดือดเดือดแต่มัน สุกไปทีเรากันบ่ค้นกันแต่มัน สิข้าวพี่น้องเอาจะไปต้องมัน ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องเอา อันนั้นค่อยมาเบิ่งมัน เอา เป็นไหนเบิ่งดูนี่พี่น้องฟดครับโอ้ฟดรัวฟดรวมอยู่ ครับเอา ถึงขั้นตอนนี้เขาเอามะเขือเทศครับ มะเขือเทศซอยๆสองไม้ครับลงไป ใส่มะเขือเทศลงไป ครับ อันนี้ก็ใส่ใบมะกรูดจีกครับใบมะกรูดจีกลงไป ใส่ตอนนี้มันจะหอมดีพี่น้อง ใบมะกรูดจีกลงไป สามใบสี่ใบพี่น้อง ใส่เลย เอา เดี๋ยวส่วนต่อไปเขาก็ใส่ที่หลังกับพี่น้องตอนนี้ ต้มไปอีกจักข้าวกัน ต้มไปอีกจักให้มันฟดให้มันเดือดปลาเปื่อยมากินกันเขาจังค่อย มาถึงขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องเอาต้มไปก่อน เป็นยังไงพี่น้องอ้าวโอ้ ฟดรัวๆก็ติสุกดีแล้วพี่น้องมัน สุกแท้สุกแท้ มายากต้มปลาคอใหญ่นี่ คอนไฟยังน้อยกัน คอนใหม่ก่อน เป็นไดตอนปลา อู้ ก็ตอนงามๆมึงพุ่น บ่วงปลาคอใหญ่พี่น้อง สวยๆเลย เดี๋ยวเอา ใส่เอาหัว เอา หอมลงกันนี่ หอมลงสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปเลย เอา เอา พอ ต้องปิดแก๊ส พอแล้วได้แล้วซิมแล้วพี่น้อง ปิดแก๊สเลย ตักออกได้ถ้วยเอา เรา หน้าคุกกี้กัน
ว้าว ใส่
ผมว่าเขาไปดี เขาหอมห้วยอะไรพี่น้อง นี่นะครับใส่ได้แล้วโอเคแล้วนี่ต้มปลาครับต้มปลาข้าวใหญ่ อ่ะ